ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ ทุกคนพูดกันหมดแล้ว นะครับทั้งชื่นชม นะแต่ผมขอชื่นชมสามส่วนนะครับส่วนแรกส่วนของพี่น้องทุกคนที่ถือวิทยุเครื่องแดง ผมทำงานตั้งแต่ปีสี่แปดเช่นเดียวกันนะครับ ผมตั้งมาหลายจุดแล้วนะครับละแงะก็ตั้งแล้วโกลกก็ตั้งแล้วเบตงก็ตั้งแล้วปัตตานีก็ตั้งแล้ว ไม่ใช่ชม มันก็สลายไปแล้ว ตั้งมาพร้อมๆกันตั้งแต่สมัยนายพิเชษนายพิเชษก็บอกว่าเลอชัยถ้าตั้งที่ปัตตานีได้พี่ให้ล้านหนึ่ง มันก็สลายไปแล้วผมก็ล้านก็ไม่ได้สักบาทนึงนะครับ แต่ที่นี่ นายพิเชษบอกให้เลอชัยช่วยต้องหาเงินมาช่วยเขาวะผมก็พยายามผมอยู่ส่วนหลังผมเป็นเสผมผมเป็นเสพอทอหรือเสรมนภาคสี่ส่วนหน้าผมก็ทำมาให้ท่านนะครับหาเงินมาช่วยกันทำตัวท่านเองนะครับผมชื่นชม ตัว นักธุรกิจผมขอบคุณทุกคนนะครับถ้าไม่ได้เขาเราก็ไม่มีวิทยุถือเราไม่มีกองทุนลงขัน ยิ่งมาได้ผู้กับคนใหม่เนี่ย เขาอยู่มาสี่โรงพักแล้ว รู้สึกได้โรงพักดีเด่นผู้กับดีเด่นมาสี่จังหวัดไอ้สี่โรงพักแล้วนะครับ ฟังทฤษฎีแล้ว มันท้าทายการปฏิบัติ นะครับลองดูได้ว่าคุณได้ที่หนึ่งที่ดีเด่นที่ราชบุรีที่สุพรรณบุรีมาเจอหาดใหญ่ถ้าคุณจะทำได้แค่ไหน <laughs> หัวเราะกันวันนี้ดีกว่านะครับให้กำลังใจนะครับทุกคนหัวเราะให้กำลังใจว่ามันท้าทายครับ เขาบอกแล้วห้าอย่างสี่ห้าอย่างนี้ยังขาดอยู่อย่างหนึ่งน้ำต้องไม่ท่วมด้วย นะครับถึงจะครบเครื่องนะครับไม่มีโจรไม่มีอะไรต่ออะไรต้องไม่มีน้ำท่วมด้วยเช่นเดียวกันท่วมก็ได้แต่แค่หน้าแข้งพอนะครับมันจะได้พัดพาอะไรที่มันกิดหูกิดตาออกไปหมดนะครับ สิ่งที่สำคัญอีกที่ผมเอ่ยถึงไม่ได้ก็คือหัวหน้าโซน ยกมือเลยครับหัวหน้าโซนยกมือครับ เอ่อหัวหน้าโซนทั้งหลายนะครับทั้งสิบสี่โซนนะ ต้องเข้มแข็ง นะครับถ้าหัวหน้าโซนคุมลูกน้องไม่อยู่ก็ไม่เข้มแข็ง ผมรับงานมาแล้วมาถึงเจอกันวันแรกพี่หัวหน้าโซนของพี่พี่คุมไม่ดีนะ ครับรับปฏิบัติครับ หัวหน้าโซนฟังไว้ทุกโซนนะครับ ถ้าใครไม่ปฏิบัติดีไม่ปฏิบัติชอบก็ ไม่คุกก็ย้ายนะครับพอผมรับปากแล้วนะครับ แล้วผมนอกจากจะฟังวิทยุแล้วผมยังมี ระบบไลน์อีกต่างหากถ้าท่านดูนี่ครับถ้าใครเล่นไลน์บ้างยกมือครับ อ่าเห็นไหมเสนาศูนย์หนึ่งมาชมตลอดได้ยินว่าเห็นไหมครับบางทีตีสองตีสามผมก็ตื่นมาดูเออไว้ยังตื่นอยู่ไว้ใช้ได้ใช้ได้นะครับ ครับเสนาศูนย์หนึ่งเฝ้าดูอยู่ตลอดไม่ใช่ว่าไม่ดูนะครับ ที่มณโฑวันก่อนแอบไปเยี่ยมมาได้ใช่ไหม อ่า แอร์เสียก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะอ่านะครับก็พยายามดูนะครับทุกๆส่วนที่ขับเคลื่อนไปผมก็พยายามไปดูขาดเหลือตรงไหนผมก็จะพยายามเติมให้เต็ม เสจ๋าบอกแล้วว่าเสจ๋าถ้าไม่ได้เรื่องเสจ๋าน่าดูนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนมั่นใจผมให้ความมั่นใจแล้วนะครับ คุณบุญชัยให้ความมั่นใจเรื่องพลังที่จะหาเงินลงขันมาเพิ่มให้พวกเราผมไม่เคยเห็นที่ไหนมี เวลาเวลามีงานศพต้องมีพวงหรีดไปเยี่ยมไปควักเงินเอาตังค์มาจากไหนนักหนาวะคนนี้ เมื่อวันก่อนผมไปเยี่ยมเอาม้าคาบเงินคาบทองมาด้วยบอกพี่อวยพรเนี่ยผมบอกรวยใหญ่รวยใจเข็ด ขอให้รวยขอให้รวยเรื่อยๆนะครับอ่านะครับก็ ท่านรวยเมื่อไหร่ท่านเยอะเมื่อไหร่ก็ท่านเอาเดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาแจกวันนี้เอามาแจกป่ะ อ่า เดี๋ยวก็ท่านเอาโทรศัพท์มาแจกให้พวกเรานะครับนี่ไงเห็นไหมความสัมพันธ์เล็กๆน้อยๆที่ที่เขาให้นักธุรกิจเขาเมตตาให้พวกเราพวกเราก็ตอบแทน ถ้าไม่มีเหตุนักธุรกิจมีเงินเขาก็เอาเงินมาให้เรามากมายเหมือนกันแล้วก็เดี๋ยวผมขอเองไปเดินขอให้หมดอ่ะเดี๋ยวผมหน้าด้านกว่าให้ไม่ใครไม่ให้มันก็ไม่หน้าดูนะครับก็ตอนนี้ก็เทศบาลก็ให้มาแล้วใช่ไหมครับสี่สิบเครื่องก็ช่วยกันรักษาและเครื่องเก่าๆที่ เอาไปเก็บไปเก็บที่ไหนไม่มาใช้ก็หัวหน้าโซนนะครับหัวหน้าโซนต้องไปกำกับดูแล ท่านต้องกำหนดกำหนดว่าลูกโซนของท่านแต่ละวันต้องติดต่อกันยังไงใครเครื่องหายไปไหนใครเอาไปจำนำไปเอามาคืนบางครั้งเขาเออไม่มีตังค์ต้องเอาไปจำนำสักห้าสิบบาทนะเพื่อที่ไปไถ่มารับเงินที่ผมได้นะครับถ้าใครเอาไปจำนำจำนองแล้วผมจะมาเบิกที่คุณบุญชัย <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเครื่องที่มีอยู่ หนึ่งพันสามร้อย สี่ร้อย กว่าเครื่องเราต้องใช้เกิดประโยชน์นะครับในจุดๆนี้ นอกจากนั้นผมยังมีทีมงานของผมก็คือร้อยหล่อนะครับที่ไปทำงานร่วมวันนี้ผมบอกผู้กำกับแล้วว่า พวกเราคือพลังหนุนของผู้กำกับ เพราะฉะนั้นผู้กำกับ มีหน้าที่รับผิดชอบเมืองหาดใหญ่ ผู้กำกับจะต้องวางแผนบูรณาการงานของผู้กำกับให้ได้ทำไงช่วยสอดส่องมีข่าวปิดล้อมตรวจค้นจับกุมปิด ตรวจค้น บ้านเช่าห้องหอหอพักนะครับ ถ้าสมมุติว่าไม่มีข่าวสารเป้าหมาย จับทันที นะครับก็ สิ่งที่เขาต้องทำผมผมมอบหมายงานเขาไปแล้วได้คุยกันแล้วนะครับบอกว่าผมดีใจที่ได้ผู้กำกับคนนี้มาทีแรกก็ดูว่าโอ้ยหน้าตามันชักแก่ๆจะไหวไหมเนี่ย แต่เขาบอกสู้เพราะฉะนั้นสู้แล้วก็ต้องดูท้าทายดูที่ว่าสี่เมืองที่แล้วมาเจอหาดใหญ่แล้วจะหงอยหรือไม่หงอย นะครับก็คุยกันแล้วนะครับก็ขอให้มีความเชื่อมั่นและมั่นใจและตัวผมเองท่านรองบอกไปแล้วบอกว่า สโลแกนผม วันแรกว่าพูดกับผมบอกว่าบอกลูกน้องว่าก็คือจริงๆนะครับว่าผมมีหน้าที่ทำอย่างไรให้คนหาดใหญ่มีความสุข ครั้งล่าสุดที่ผู้บัญชาการทหารบก ผมไปส่งท่านท่านมาท่านเรียกผมมาถามว่าเฮ้ยย้ายบ้านไหมยังคำแรกที่ท่านถามว่าผมบอกย้ายเรียบร้อย ฝากดูเมืองหาดใหญ่ด้วย ก่อนขึ้นเครื่องตบไหล่ผมทีปังเดินขึ้นเครื่องแค่นั้นไปเลยเพราะฉะนั้น เช่นเดียวกันครับถ้าคนหาดใหญ่ไม่มีความสุข ผู้กำกับไม่มีความสุขแล้วผมจะมีความสุขได้อย่างไร ถ้าท่านมีความสุขผู้กำกับมีความสุข ผมก็มีความสุขลูกน้องผมก็มีความสุขด้วยครับขอบคุณครับ